ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา คุ้งปีศาจ เรื่องราวเป็นยังไงคุณแจ็ค
ครับผม ครับก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่นะครับ
ครับ
พอดีเรื่องนี้ผม ได้ไปได้ข้อมูลมาใหม่เพิ่มเติมจากอาผมเองก็คือผมเคยเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
โค้งน้ำผีดุ
อ่า
ซึ่งของผมเนี่ยบทสรุปของผมแล้วก็ เรื่องของรายละเอียดก่อนหน้านั้นผมไม่รู้เลยจนผม ไปเที่ยวไหว้พระที่นครนายกพอดีก็ ไปคุยกับอาครับ
ครับ
ไปคุยกับอาก็อาคนนี้เป็นคนที่รู้เรื่องราวก่อนที่ผมจะเกิด
อืมอืม
ทั้งหมดเลยแล้วแกก็บอกอยากรู้จริงๆก็จะเล่าให้ฟัง
ครับ
ครับ ผมคิดว่ามัน อันเนี้ย จะย้อนไปนะครับย้อนกลับไปคือเป็นเรื่องเก่าๆแล้วคราวนี้
ครับ
ก็ผมเริ่มแล้วนะครับพี่เป้
ครับ
ครับ ก็เรื่องราวนี้เกิดมาในหมู่บ้านที่ผมอยู่ เมื่อก่อน
ครับ
ตอนที่คุณย่าผมเนี่ยยังพายเรือขายขนมอยู่
อืม
ครับเพราะย่าผมเนี่ยจะเป็นคนทำขนมไทยขาย
ครับ
ต้องใช้เรือ พายพี่
อืม
ก็จะเป็น ขนมเปียกปูนอะไรเงี้ยขายไปตามหมู่บ้านต่างๆพี่
อา ครับ
ตามแยกน้ำตามอะไรตลอดเลย ครับแล้วก็คราวนี้ในหมู่บ้านของผมเนี่ย ในตอนนั้นก็จะมีชื่อว่าคุณยายคนหนึ่งชื่อว่ายายนุกูลครับ
อืม
ยายนุกูลคนนี้ก็คือเป็นสะใภ้ที่มาจากต่างถิ่นเลย
ครับ
แต่ว่าแกก็ ทำขนมแล้วก็พายขนมแบบ พายเรือขายขนมเหมือนกับย่าคือในหมู่บ้านนี้มีสองลำครับคือจะพายไปขายเรื่อยๆก็คือ
อา
คุณยายคนเนี้ย เขามาอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย ก็ มีเป็นที่ล่ำลือกันนะพี่ ว่าหลังจากที่คุณยายนี่มาอยู่ปุ๊บ มันเจอเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเรื่อง ผีกระสือ
อืม
อันนี้มันจะเป็นเรื่องแต่พี่ต้องฟังให้จบ
ครับ
ก็คือ มันเป็นเรื่องของผีกระสือว่าคน ตั้งแต่ยายคนนี้ย้ายเข้ามาก็จะเจอเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องของดวงไฟ
อืม อา
แล้วก็ลอยไปในเวลาค่ำคืนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ ปีที่เกิดเรื่องเนี้ยมันนานถึงขนาดว่า เริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2515 เลยนะพี่
อา
อันนี้ผมยังไม่เกิดเป็นวุ้นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
<chuckles> ครับ
แต่ว่าอาของผมเนี่ยเป็นเด็กเขาก็ย่าขายพายขายขนม
อืม
คราวนี้ เรื่องราวเนี่ยมันก็หนาหูขึ้น เพราะว่าคนเริ่มเจอออกมาหากินบ่อยมากเลยแล้วเมื่อก่อนไม่เคยมี ซึ่งคุณยายคนนี้ มีลูกอยู่สองคน
ครับ
ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งพี่
อืม
และเพื่อนผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนที่โรงเรียนกับอาผม
ครับ
ซึ่งอาผมเนี่ย ก็จะไปเล่น บ้านของยายนุกูลเนี่ยประจำหลังจากเลิกเรียนก็จะไปเล่นไปหาเพื่อนแล้วก็ไปเล่น ก็คือย่าผมก็ ไม่พอใจ ในตอนนั้นนะครับก็คืออาจจะเป็นคู่แข่งในการขายขนมหรือเปล่าเนี่ยคืออาผมก็คิดว่าทำไมห้ามไม่ให้ไป
เออ
ทำไมถึงไม่ให้ไปอ่ะ มันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยซึ่งอาผมไม่ได้คิดอะไร
โอ้ สัญญาณคุณแจ็ค
ครับ
อืมๆ
ฮัลโหลครับ
ครับๆอะ
ได้ไหมพี่
ได้อยู่
ครับก็คนนี้มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นว่า ในเวลาที่ทุกคนเขาสงสัยยายนุกูลเนี่ย ว่าจะเป็นอย่างที่คนอื่นว่าจริงๆหรือเปล่าเนี่ยครับ
อืม
ในช่วงเวลานั้นก็
ฮัลโหลครับ
ครับพี่
เอออาเสียงหายคุณแจ็ค
ได้ยิน อาจจะไม่ได้ยินใช่ไหมพี่
เออ ได้ยินอยู่ครับ
มันน่าจะเป็นที่ขึ้นโทรศัพท์ของผมอะพี่
ครับๆ
ครับก็ในช่วงเวลานั้นก็คือ มีคนเห็นจริงๆว่า ยายนุกูลเนี่ย ออกไปหากินแล้วก็ ใช้ไส้อ่ะ
อุ๊ย
คือเป็นกระสือนี่คือเห็นหน้าเลยนะ
เออๆ
เขาชื่อว่าตาช่วยเขาไปหาพวก ปลาเวลากลางคืนนะครับพี่ครับ แล้วคราวเนี้ย ตาช่วยก็มาบอกว่าเนี่ยเห็นจริงๆว่า เห็นหน้าชัดเจนเลยเพราะว่าดวงไฟที่มันกระพริบอยู่มันไม่ได้กระพริบคือมันอยากจะดับมันจะดับไปเลยเป็น10 นาทีก็มีอยู่อยากจะกระพริบขึ้นมาก็กระพริบเลยคือมันบังคับได้อะพี่
อืม
คราวเนี้ยก็คือเขาเห็นว่า ยายลูกูเนี่ยไปจับนกกินบนต้นไม้นกมันหลับอยู่
เออๆๆครับ
แล้วเอาไส้เนี่ยตวัด เอานกใส่ปากเลย ก็ไปคุยกันในวงเล่าปากต่อปากมาพอ ข่าวมัน รั่วออกมาพี่
ครับ
ว่าคนเนี้ย เป็นแน่นอนเลย แล้วในยุคสมัยนั้นนะพี่ ก็คือต้องเข้าใจว่า คนยังกินน้ำคลองได้นะน้ำมันสะอาดนะพี่
อาๆ
น้ำมันยังใช้อาบน้ำยังใช้ดื่มได้ครับเป็นน้ำใสเลย
ครับ
ก็ เขาก็ ในจังหวะที่ทุกคนสงสัยว่ายายนุกูลเนี่ยเป็นกระสือแล้วก็ทุกคนก็ไม่เข้าใกล้รวมทั้งย่าผมก็กำชับว่าอย่าไปนะอย่าไปอีกเพราะว่าเดี๋ยวเขาเอาอะไรให้กินมันจะเป็น เป็นอะไรทายาทเป็นอะไรเงี้ยครับ
อา
ซึ่งพอหลังจากเรื่องเนี้ย มันสะพัดไปในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้น
ครับ
คือแกก็ ขนมแกขายไม่ได้พี่
อา
แกขายพายเรือขายขนมไม่ได้ยากผมก็ขายไปแต่ว่าในวันนั้นมันเกิดเหตุขึ้นมาคือยายนุกูลเนี่ย เรือแกล่มพี่ คล้ายๆกับเรือคว่ำอะครับ
ครับ
ไปคว่ำตรงโค้งน้ำที่ผมเคยเล่าในเรื่องที่แล้วพี่
เออๆ
ซึ่งคนคิดว่าตอนแรกคิดว่าเรือทำไมถึงคว่ำ
อา
จระเข้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นมันก็ไม่มีจระเข้พี่
ครับ
จระเข้มันคือไม่มีใครเจอหรอกจระเข้แต่ว่าในน้ำที่มันนิ่งที่มันไหลที่มันลึกเนี่ย
อืม
เราก็ไม่รู้ว่า มันจะมีอะไรอยู่ข้างล่างมันคือแค่ลงน้ำไปก็กลัวแล้วพี่
เออ ครับ
ถ้าคิดถึงจระเข้นี่ก็คิดก็ไม่กล้าลงแล้วพี่เพราะว่า
เออ
มันดำมากต้นไม้ต้นใหญ่แล้วก็คลุมด้วยน้ำอ่ะ
น้ำ เออน้ำนิ่งๆน้ำนิ่งๆมันน่ากลัวนะ
คือ ครับน้ำนิ่งมากน้ำนิ่งมากๆเลยแล้วก็แต่ว่าตรงนั้นน่ะ
เออๆๆ
ที่เขาไปคว่ำอ่ะมันเป็นน้ำเชี่ยวไงพี่ มันจะมีเชี่ยวมีนิ่งสลับกันแล้วแต่บางทีข้างบนนิ่งข้างล่างไหลประมาณนี้ครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ คราวนี้ พอเรือคว่ำเนี่ย ยายลูกคูณหายตัวไปพี่
เออ
เขาก็เลยคิดว่าเป็นจระเข้ตอนแรกก็คือว่าเฮ้ย จระเข้มาคว่ำเรือหรือเปล่า
ครับ
หรือมันมีจระเข้หลุดมาหรือเปล่าเพราะว่าผมอยู่ทางโซนทางอำเภอสามพรานเนี่ยพี่
อืม
ผมพูดอำเภอได้นะพี่แล้วก็คราวเนี้ย เมื่อ มันเป็นแค่ความสงสัย แต่ถ้าเรือล่มเห็นของเห็นอะไรลอยน้ำไปหมดเลยก็คือยังไงก็คนก็น่าจะไม่เป็นไรเพราะว่า เด็กแถวนั้นหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยเขาจะสอนลูกสอนหลานอยู่แล้ว
อืม
ว่า 3-4 ขวบเนี่ยจับโยนน้ำแล้วพี่เอามะพร้าว2 ลูกเหน็บจักแร้ตีป๋อมแปมคือน้ำนี่คือไม่จมแน่นอนเด็กตัวเล็กๆนี่ว่ายน้ำเป็นหมด
ครับ อืม ครับ
ครับแต่เนี้ย คือหายไป
อืม
คราวนี้พอคนหายไปมันคือมันด้วยความไกลอะพี่ เขาก็ต้องหาคิดว่าจมน้ำตายพี่
อืม
คิดว่าจมน้ำตายหรือเปล่าหรือว่าจะไปหลบตรงไหนเพราะว่า เหตุการณ์นี้มันหาคนไม่เจอเป็นวัน
ครับ
ก็ต้องมีการไปแจ้งความว่าคนหายหรือเปล่าให้ กู้ภัยมา
อืม
แต่ว่าสรุปว่าค้นหาไม่เจอ ในวันนั้นนะครับ
ครับ
จนวันที่3ศพถึง ลอยขึ้นมา
โอ้โฮเจอศพแล้วเออ
ลอยขึ้นมาครับลอยขึ้นมาจากน้ำ
เออๆ
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีรอยกัดของเรื่องของจระเข้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือรอยคือเขาอืด แล้วก็ลอยขึ้นมาตามธรรมชาติครับ
อืม
คราวนี้พอยายนุกูลเสียไป เรื่องของความคิดของทุกคนที่ว่ายายนุกูลเป็นผีกระสือเนี่ย แล้วถ้าแกเป็นผีกระสือจริงๆแล้ว วิญญาณในร่างของแกที่มีกระสือสิงอยู่แล้วก็
เออๆ
ตายกลายเป็นผีพายน้ำหรือเปล่าแบบตายแบบซ้ำกันนะพี่
<chuckles> เออ
ก็คือวิญญาณที่เขา อันนี้คือผมต้องบอกคือมันอาจจะมีดราม่าตอนท้ายๆนึงเพราะว่า คนที่เขาเป็นญาติพี่น้องเขารับไม่ได้
อืม
อันดับแรกคือรับไม่ได้ก่อนที่คนอื่นเนี่ยจะมาว่าแม่เราเป็นผีกระสือก่อน
อาครับ
อันนี้อันดับแรกก่อนในใจของเขา
อืมๆๆ
ครับแต่ชาวบ้านจะบอกกันเป็นร้อยปากหรือว่ายังไงว่าคนนี้เป็น แต่คนที่เขาอยู่ครอบครัวที่เขามั่นใจว่าแม่เขาไม่ได้เป็น
อืม
ครับ คราวนี้พอ ได้ศพขึ้นมาเขาก็มาทำพิธีตาม เอาพระขึ้นมาสวดเอาวิญญาณขึ้นไปครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่หลังจากนั้นที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ ทำทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว ในเส้นทางของน้ำ ที่ผมบอกว่าเป็นน้ำวนตรงเนี้ย มันก็เจอ เกี่ยวกับเรื่อง คนว่ายน้ำกลางคืน
อืม
เจอเกี่ยวกับ น้ำกระเพื่อมเป็นวงใหญ่
อา
เหมือนมีคล้ายๆมีปลาตัวใหญ่อยู่ในน้ำอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้เห็นขึ้นมาเป็นรูปร่างว่าเป็นคนนะหรือว่าเป็น แยงกูหรือเปล่าที่ตายไปแล้วยังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าคราวนี้พอคนเจอกันบ่อยๆขึ้นปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็เริ่มแบบว่า ให้พระเนี่ยเข้ามาว่าตรงเนี้ย มีคนเจอเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มันมีอาจจะมีปลาตัวใหญ่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นผีเป็นผีเนี่ยคือตีไปเลยอาจจะเป็นวิญญาณหรือเปล่าซึ่งเขายังไม่ไปไหน
อืมครับ
ครับ ซึ่งพระท่านก็บอกว่า มันเป็นกรรมของโยมนี่จริงๆนะ ซึ่งอาจจะเป็นวิญญาณซ้อนวิญญาณเลยประมาณเนี้ยพี่
อื้อฮือ
จากผีกระสือ
ครับ
ที่อยู่ในร่างของเขา และจะต้องเขายังไม่ได้แบบถ่ายทอดหรืออะไรหรือเปล่าจะต้องมาจบดับไปตรงนี้ก่อนคือยังหาคนแทนไม่ได้
อา อืม
กับต้องมาตายโหงด้วยน้ำอีก
เออ
เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเขาได้แต่บอกว่า กรรมมันจะมีที่สิ้นสุดของมัน
ครับ
ก็เลยได้ตั้งศาลเนี่ยพี่ศาลที่ผมบอกว่า
อ้าว คุณแจ็ค
บ้านเขาทำนะ
อะคุณแจ็คสัญญาณหายคือเขาตั้งศาลอะไรนะชื่ออะไรนะ
ฮัลโหลครับ เป็นศาลที่อยู่ตรงโค้งน้ำนั้นที่ผมเจอในที่ผมเล่าไปเรื่องที่แล้วพี่
อา อาครับ
ที่ว่าศาลเนี้ยเป็นศาลร้างนะครับ
ครับอ๋อศาลนี้เอง
ศาลนี้เองแต่ว่า
เออ
ด้วยคนที่ชาวบ้านเขาทำกันเองนะ เป็นทำกันเองในการแบบว่าไหว้กันจะเป็นไหว้
อืม
ขอขมาเวลาจะผ่านก็จะขออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับครับ
ประมาณนี้ ครับคราวนี้ หลังจากนั้น ได้ไม่นานเนี่ย ภายในร่วมเดือนเดียวกันเนี่ยครับพี่ ก็คือเกิด การ ฟันกัน ฟันคอกันฆาตกรรมกันพี่
โอ้โฮเออ
ถัดจากสถานีไปอีกประมาณ 3-4 กิโล
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นทางเดียวกันที่ผม โดน คนวิ่งกวดที่วิ่งทะลุกอไผ่อะพี่
อืม
อันนี้จะเกิดประมาณ หลังจากนั้น
ครับ
ครับ แล้วคราวนี้ผมรู้แล้วอ๋อทีนี้ผมเจอเขาบอกว่าไปเล่าให้จบนะ สิ่งที่เขาเจอก็คือ หลังจากที่ คุณยายคนนี้ เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็
อืม
ไม่มีใครพบเห็น แบบว่าเป็นตัวเป็นอะไรนะแต่ว่าเจอแบบ
ครับ
เวลาพายเรือ คืออาของผมเนี่ยได้ไปด้วยแล้วก็
ครับ
เพื่อนของอาเนี่ยก็ไปด้วยตอนนั้นเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอยู่
เออๆ
วันนั้น เป็นวันที่พ่อของ เรียกว่า ผัวของยายนุกูลใช้คำว่าผัวก็ได้นะพี่เนาะ
อืม
เป็นสามีของคุณยายนุกูลนี่แหละ
ครับ ครับ
ไปกับลูกชาย เขาไปดูที่กันเพื่อเขาจะซื้อเป็นทำเป็นสวนกุหลาบนี่แหละพี่
อืม
ผมก็ไปด้วยมีเด็กด้วยประมาณ 6-7 คน ที่ไปด้วย
ครับ
คราวเนี้ย พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันห่างจาก ตรงโค้งน้ำที่ผมบอกเนี่ย
อา
ประมาณสัก400 เมตรได้พี่
ครับ
ครึ่งโลประมาณครึ่งโลไกลอยู่ครับ
อืม
แล้ววันนั้นเขาก็ดูไปช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็น คราวนี้เด็กๆด้วยความเป็นเด็กเขาก็เล่นน้ำกันพี่
อืม
เล่นน้ำกันกระโดดน้ำเล่นกันแล้วคราวนี้มันมีเด็กเล็กไปด้วยเด็กเล็ก 2-3 คนนอกนั้นก็เป็นอาผมกับ พี่คนที่เป็นลูกยายนุกูลเนี่ย
ครับ
ลงไปเล่นน้ำกัน
อา
คราวนี้เรือมันจอดพี่มันจอดอยู่ในคลองใหญ่ครับจอดเสร็จปุ๊บเนี่ย อาผมเนี่ยทั้งสองคนเลยเขาก็ว่ายน้ำลอดใต้ท้องเรือเล่นนะพี่
อา
กะว่า มุดฝั่งนี้ไปโผล่ฝั่งนี้ปุ๊บเด็กข้างบนก็จะตบมือเล่นเป่าแปะเป่าแปะชอบใจแล้วว่ายเป็นท่านู้นท่านี้คือมันไม่
อาครับ
ว่ายโชว์ให้เขาดู แต่จังหวะนั้นนะพี่ เพื่อนของอาผมเนี่ยคือลูกของยายนุกูลเนี่ยแกมุดเข้าไปปุ๊บแล้วดันไปเจอ
อา
มันเป็นลักษณะของไผ่ ไม้ไผ่ไม้ลวกอะพี่
เออ
ที่มันทำเป็นตัวซีไว้นะคือการผักตบชวา
อืมๆ
แต่มันอยู่ใต้น้ำเพราะว่าที่ไปเล่นมันเป็นหน้าน้ำปุ๊บคราวนี้น้ำมันท่วมขึ้นไปแล้วเรือสามารถจอดได้
ครับ
มุดสองรอบแรกไม่เป็นไรรอบที่สามมุดเข้าไปแล้วเข้าไปในนั้นพี่
ติด
ทางเข้าได้เฉพาะตัวคนเท่านั้น
เออ
เข้าแต่ออกเนี่ยพี่จะวิ่งไปแล้วพี่จะไปชนกับ ไอ้ที่กั้นผักตบชวาเนี่ยครับ
อืม
พอใจจะขาดอ่ะ
อา
ขึ้นไปข้างบนโดนท้องเรือพี่
ครับ
ดังตุ๊บ
โอ้
ตึบคือชน 2-3 รอบคือ จะขาดแบบจะขาดใจตายแล้วพี่
อืม
คือด้วยความตกใจอ่ะคือจังหวะมันจะลูดไปเรื่อยๆก็ปิดไม้ทั้งนั้นเลยลูดไปรอบตัวก็มีไม้ทั้งเลย
ครับ
จังหวะนั้นเป็นจังหวะเดียวกันที่ มีมือเข้ามาฉุดแกออกไปพี่
อา
ฉุดแล้วดึงออกไปจังหวะที่จะขาดใจตายนึกถึงใครไม่ได้แล้วด้วยความตกใจ
ๆครับ
สายตาที่แก อันนี้แกเล่าให้อาผมฟังนะ
อืม
สายตามือนั้นที่มาแกนึกว่าเป็นคนที่อยู่ข้างบนมาช่วย แต่มันคือแม่ของแกพี่
โอ๊ยคือยาย
ยายที่จตุกูลครับ
โอ้ๆ
มาดึงแล้วตาสบตากับแกเลย
อือฮึ
จำได้เลยว่าเป็นแม่ตัวเองตอนนั้นคือวินาทีที่จะหมดลมหายใจในปอดแล้วคือดึงออกไปเสร็จปุ๊บออกไปปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
เออ ครับ
ญาติทางพ่อกับแม่ที่เขาคุยเรื่องที่เรื่องอะไรกันอยู่เขาก็ไม่ได้สนใจว่าเด็กมันเล่นน้ำกันจนอาผมก็ถามบอกเป็นไร เป็นไรเป็นไร เขาสตันคือเขาพูดอะไรไม่ถูกด้วยความตกใจทุกอย่าง
อื ม
เพราะว่าคนที่เจอมันไม่ใช่คนที่อยู่ละแวกนั้นแต่มันคือแม่ของเขาที่ตายไปแล้วพี่
ครับเออ
นี่คือเหตุการณ์แรกที่เขา เชื่อเลยว่า ถ้าเป็นวิญญาณทำไมถึงจับสัมผัสในตัวเขาได้
อืม เออ
จับแขนเขาแล้วดึงเขาออกไปจากไอ้ทางที่เข้ามาได้พี่
ครับ
นี่คือเรื่องแรก
หือ
พอเรื่องที่สองครับ
อ๋อคือ
เรื่องคือช็อตแรกเพราะว่าเขาใช้ชีวิตดำเนินต่อไปพี่
อา ครับ
ช็อตเนี้ยก็คือเขาเริ่มโตขึ้นมาหน่อย เขาเนี้ยด้วยความที่เขาจะไปดูหนังมันเป็นงานวัด เขาก็จะไปเขาจะพายเรือกันไปพี่ เขาไปกันสองลำก็ลำละสามคนสี่คนบ้างก็จะพายไป
ครับ
โดยที่ปกติก็ อย่างที่ผมเคยบอกเรื่องที่แล้วว่าเราใช้ทางเส้นเนี้ยถึงรู้ว่ามีผียังไงก็ต้องไปพี่ไม่งั้นก็ไม่ได้ดูคือความอยากดูหนังมัน
เออเออ
มีเยอะกว่ากลัวผีเยอะพี่
ครับเออ
แล้วผีจะไม่ค่อยหลอกตอนขาไปหรอกพี่
อืม
ขากลับ
ครับ
คือเรื่องนี้ที่อาบอกเจอ
มันเงียบ
กับตัวแกแต่ไม่เห็นหน้ายายนุกูลนะ
ครับ
ก็คือ แกพายคือไม้พายมีหัวกับท้ายใช้พายไป
อืม
ก็พายไปเรื่อยๆ ก็จะคุยกันเสียงดังหน่อยหนึ่งเพราะว่ายิ่งคุยเสียงดังมันยิ่งทำให้ความกลัวลดลงประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็พายไปจังหวะที่พายไปพี่ แกบอกว่า มันเหมือนมีอะไรมาตอดไม้พายคือดึงเบาๆจ้วงเข้าไปครั้งแรกดึงตึ๊ก
เออๆ อืม
ก็พายไปอีก สักพักหนึ่งก็ดึงอีกดึกนึงให้มือเริ่มเก่งแล้วพี่
ครับ
คือดึง เริ่มดึงแรงไปเรื่อยจนกระตุกไม้พายคิดว่าจะกระตุกไม้พายให้หลุดจากมือพี่คือ
เออๆ
ต้องแรงมาก คือแข็งมือแข็งกระเพาะปุ๊บคนนี้แกพรวดขึ้นมาเลยบอก มีอะไรอยู่ในน้ำทุกคนก็เรือมันมาสองลำด้วยกันนะพี่
เออ
มันก็ยืนขึ้นมายืนมาหมดกลางเรือเลยมารวมในเรือเลยมีอะไรอยู่ในน้ำไม่รู้
อืม เออ
ดึงไม้พายเมื่อกี้ดึงไม้พาย แต่ตรงนั้นน่ะมันยังไม่ถึงไอ้โค้งน้ำที่ผมบอก มันยังขาดอยู่ประมาณ
ครับ
200-300 เมตรแต่คือมันก็ละแวกนั้นถูกต้องผมก็
ครับๆ
คราวนี้พอดึงเสร็จปุ๊บด้วยความที่มี มันจะเป็นหลอดเป็นไฟฉายแบบหมุนได้เป็นท่อนนะพี่เป็นท่อนที่
อา
เป็นท่อนแล้วก็ต้องใส่ถ่านไป 3-4 ก้อนประมาณนี้ที่แกเล่าให้ฟัง
อือๆๆๆ
แกก็ฉายแวบๆดูแวบๆน้ำนิ่งไป แต่คราวนี้ไม่กล้าที่จะนั่งลงไปพายพี่ ก็เลยทำยังไงดีพอเรือมาสองลำคบกันบอกเจออะไรเจออะไร มีอะไรสักอย่างนึงอยู่ข้างล่างเนี่ย มาเราพายตีคู่กันไปเลย
อืม
ตีคู่กันไป เขาก็ตีคู่กันไป พอตีคู่ไปได้สักพัก คราวนี้มาขย่มเรือมันจะ มีเขาเรียกอะไรจอมเรือข้างหลังนะพี่
อา
กะว่าจะดึงให้คนแบบกระเด้งลงมาจากน้ำอ่ะแล้วตกน้ำนะพี่คือสุดแรงเลยคือมันไม่ใช่แรงคนถึงคนอยู่ในน้ำก็ทำอย่างนั้นไม่ได้อันนี้แกบอกว่าขู่แกตกใจมากเลยแบบอยู่ในตะตุ่ม จนต้อง เอาเรือเข้าฝั่งพี่แล้วก็เดินขึ้นเลยคือผูกเรือไว้คือเดินเดินกลับเลยพี่ อันนี้คือเป็นเรื่องที่สองที่แกบอกว่า ถ้าไม่ใช่ไอ้เข้
อืม
ก็ต้องเป็น เนี่ย
อืม
อันนี้คือให้ไปสองอย่างนะคือหนึ่งจระเข้จะมาชนเรือกับ ตัวนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้มัน ก็ประมาณสัก50 ปีก่อนซึ่งผมคิดว่าจระเข้เขาน่าจะถูกจับขึ้นจากคลองมาแล้วนะแต่ถ้ามันจะมีอะไรมันก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าในช่วงนั้นก็จะมีคนแอบเลี้ยงจระเข้อยู่
เออๆครับ
ประมาณนี้ครับ
เออๆ
ก็ พอเรื่องที่แกพูดมาให้ผมฟังเนี่ยคือผมก็ แกมีเนี่ยที่แกเจอผมก็เลยคิดว่า ถ้าลำดับกับเรื่องของ
คุ
ศาลที่ผมได้ไปเจอ
อาครับ
กับภาคที่แล้วที่ผม
มันก็สอดคล้องกัน
ไป ครับ
เออ
ไปแล้วก็ไปเจอเพราะว่าอาคนที่ แกพายหัวเรือน่ะ แกก็เพิ่งจะ2-3 ขวบซึ่งแกไม่ทันยานุกูลตายพี่คือแกยังเด็กอยู่
อืม ครับ
แต่อาคนที่โตกว่าเนี่ย แกทันแล้ว แกทันเห็น
เออ
ยานุกูลแล้วครับ
ครับเออที่เราตกน้ำลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
เออที่กำลังจะดึงลงไปอะ รอดขึ้นมาได้อะ เออก็คือมันอาจจะเกี่ยวโยงกัน
อาจจะเกี่ยวโยงกันแต่คราวนี้ที่ผมบอกว่า
นั่นนั่น นั่นเท่ากับว่าผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่ายังมี
และ แล้วก็คือ ตอนเนี้ยก็คือว่าที่เล่าเรื่องนี้คือว่าคุณอาคนเนี้ยที่เป็นลูกของยานุกูลเนี่ยแกบวชเป็นพระไม่ได้สึกนะพี่
เออ เออ บวชอยู่
แกบอกว่าด้วยกรรมที่เคยทำแกรู้บอกว่า อ่ะ คือแม่น้ำผมต้องบอกงี้ก่อนว่า แม่น้ำเนี่ยธรรมชาติที่มันอยู่ตามหมู่บ้านเราทุกคนทุกบ้านเนี่ย
อืม ครับ
เขาอยู่ตรงนี้มานานแล้ว เพียงแต่ว่าคนละสับเปลี่ยนรุ่นกันเข้ามาอยู่เท่านั้นเองก็
อืม
ในรุ่นของน้ำวนเนี่ยมันอาจจะเคยมีมาเป็น200 500 ปีหรืออะไรผมก็ไม่ทราบ
อาใช่ แม่น้ำมัน
แล้วในรุ่นในก่อนหน้านั้นอีกซึ่งย่าผมอาจจะเกิดไม่ทันคนรุ่นนั้นเกิดไม่ทัน
อืม ครับ อา
อาจจะเคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
ก็เป็นไป
แล้วต้องการหาตัวตายตัวแทนที่มันถึงเวลาจริงๆที่
เออๆ ก็เป็นไปได้
หมดอายุขัยจริงๆแบบนี้พี่
ครับ
แล้วคราวเนี้ยด้วยความที่
อืม
แม่แกถูกกล่าวหาว่าเป็นกระสือด้วยทั้งที่แม่แกก็ไม่ได้เป็นใช้ชีวิตปกติ
ครับ อา
มาโดนเรื่องนี้อีกแล้วก็ต้องมาเสียชีวิตกับตรงนี้อีกแล้วมีคนมาสร้างศาลแล้ว คนมาบอกญาติพี่คนหนึ่งที่พี่รักว่าเนี่ยผีตัวนี้เฮี้ยนมากเลยนะศาล
เออๆ
เขาก็เลยคิด บวชตลอดชีวิตเพื่อ
อืม
จะอุทิศ
ให้แม่
บุญทั้งหมดให้แม่
อืม
แล้วไม่มีใครไปเจอแก ก็คือว่าไม่เจอ เป็นตัวไปเห็นหน้านะพี่แต่ยังเห็นแบบว่า
ครับ
ยังรู้สึกได้ว่ามันมีอะไรอยู่ใต้น้ำ
อืม
และไม่มีใครกล้าลง ก็จนเขาก็คิดว่าจนกว่าจะมีใคร
เออ
ต้องมาตายอีกคนหนึ่งหรือเปล่าถึงจะสิ้นสุดอย่างเงี้ยพี่
ครับ อืม
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผม
อา
เอามาฝาก
ครับ
เก่าๆสักเรื่องหนึ่งพี่ครับ
เออ ถ้าจะบอกว่าถ้าเราจะนึกถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวตายตัวแทนนะครับเกี่ยวกับเส้นทางในการเดินทางถ้าเป็นปัจจุบันนี้ผมว่าเส้นทางทางเรือเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางรถเสียมากกว่าเราจะรู้ว่าทางโค้งหรือว่าทางที่มีคน เขาประสบอุบัติเหตุเนี่ยมาก เราก็จะมีความเชื่อว่าตรงนั้นอาจจะเป็นตัวตายตัวแทนที่มา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่บ่อยๆ เมื่อก่อนย้อนกลับไปเส้นทางรถไม่มีนะฮะน้อยมาก นะครับจะเดินทางหรือว่าจะไปไหนสัญจรกันทางเรือซะมากกว่า นะครับเรือ
ครับ
ทางเรือหรือแม่น้ำมันก็คือเส้นทางในการเดินทางนั่นเอง เออถ้าเรามาเปรียบในยุคนี้มันก็คือ ตัวตายตัวแทนในเส้นทางในการเดินทางก็ได้นะถูกต้องป่ะใช่ไหมแต่เพียงแค่ว่ามันอยู่ในน้ำนั่นเอง เออ <chuckles> ผมว่าในน้ำนี่น่ากลัวกว่านะ
ก็คือ เรื่องเนี้ยนะที่ผมเอามาเล่าเพราะว่า ถ้าเกิด เราคิดตอนแรกผมจะเอาเรื่องที่ผมบอกกับพี่ไว้นะแต่ผมกลัวจะเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าผมว่าสัปดาห์หน้าเขามาเล่าก็ได้เรื่องนั้นเพราะมันเสร็จแล้วแหละแต่เรื่องนี้ผมเพิ่งได้มาตอนที่เที่ยวจริงๆเพราะว่าผมไปเค้นเอามา
อืม อา ครับเท่า กับว่า
ไปเที่ยวเมื่อในไปเที่ยวเมื่อสัปเนี่ยเมื่อวันกี่วัน5-6 วันก่อนเนี่ย
เออ
ผมไปเค้นเรื่องนี้มาแล้วก็
ๆอืม
ผมคิดว่าอ่ะถ้าเราโดนผีหลอกบนบกอ่ะ
ครับ
ผมว่าผมวิ่งทันนะ
อา
ถ้าเกิดขาเรายังไหวอยู่นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในน้ำไม่ต้องโดนผีหลอกโดนตะคริวคือคุณมีสิทธิ์ที่จะตาย
ๆโอ้ น่ากลัวครับ
คนทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้าอยู่ในน้ำผมว่าโอกาสตาย50%มีความ เสี่ยงสูงกว่าบนบกเยอะเลย
เออเราไม่รู้ในน้ำมันมีอะไรด้วยไงเรามองไม่เห็นไงนะเนี่ยคือกำลังจะพูด
ใช่ น่ากลัวมาก
ผมกำลังจะพูดต่อไปเลยว่า ถ้าเลือกได้นะเดิน หรือเป็นทางบกเนี่ยนะไกลกว่ามุดไกลกว่าเป็น5-6กิโลเลยนะผมก็ยอมมาเลือกเดิน
ๆเดิน มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจ
เออ
มั่นใจว่ามีทางที่จะรอดอยู่
น้ำน่ากลัวเพราะว่า น้ำมันอยู่ในเรือไงเราไม่สามารถที่จะไปไหนได้อะมีอย่างเดียวคือต้องโดดจากเรือแต่ถ้าเรือมันคว่ำล่ะ โอ้โฮงานงอกเลยนะ เออนะครับ
ครับ
แล้วก็เท่ากับว่าทุกคน ก็ยังสรุปไม่ได้ว่ายายแกนุกูลใช่ไหม
ครับ
เป็นกระสือหรือเปล่าเพราะเราไม่รู้
อันนี้สรุปไม่ได้
สรุปไม่ได้สรุปไม่ได้
มีแต่คนที่เห็นก็คือถ้าเห็นแค่คนเดียวอะพี่
อืมมันก็เป็นเขาอาจจะเห็นไม่ชัดและอาจจะมีความคล้ายคลึงกับยายแกเออเขาก็มาพูดต่อกันแล้วก็ปากขี้ปากของชาวบ้านอะพูดต่อๆกัน
ถ้าเห็นหลายๆคนอีก เขาเห็นชัดที่สุด
มันเชื่อถือไม่ได้
ครับ
นะ
มันใช่ใช่เพราะว่าคำพูดที่จะมาบอกมากล่าวหาคนอื่นว่าเป็นอย่างเงี้ยคือมันไม่ยุติธรรมพี่
เออ แต่ถ้า
ท่านครับผม
เรามาตีความด้วยความเชื่อของเรานะพี่ว่าไม่น่าใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าเขาเป็นกระสือจริงๆนะ ร่างของเขาหรือว่าตัว วิญญาณของกระสือเนี่ยน่าจะ ไปแล้ว ไม่น่าจะอยู่แล้ว
ครับเพราะว่าเขาต้องไปเรื่อยๆใช่
เพราะก็เป็นผีไง เออนะฮะไม่น่าจะใช่นะครับ
แต่ที่ว่าเขาต้องมาอยู่ตรงนี้คือเขาตายจริงนี่คือเนี่ยเป็นผี
อืม
ที่พายน้ำเนี่ยผมว่า
เออเออ
อันเนี้ย100%แต่ผมเจอไอ้ที่ว่าลอยออกมาเห็นแต่คางอ่ะอันนี้ที่ผมเจออะเห็นแต่คางน่ะครับอันนั้นนะ
อื มครับ เออเออเอออ้าว
แต่ผมไม่รู้จักแกไงว่าหน้าตาแกเป็นยังไงยานุกุลยังไงหรือเปล่าเพราะผมเกิดไม่ทัน
นั่นก็ เรายังเด็กไงเรายังไม่เกิดไง
ใช่ใช่ครับ
เออนะฮะลองไปฟังเรื่องคุ้งน้ำเลยนะ
จะเป็นโค้งน้ำผีดุหรือเปล่าพี่
โค้งน้ำผีดุนะอันนั้นน่ะจำ
รู้สึกว่าจะ300,000ไปแล้วนะพี่
เอาเหรอ <chuckles> ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ ครับ
<chuckles> ก็เป็นเรื่องที่ น่าจะเกี่ยวโยงกันผมว่ามันน่าจะเกี่ยวโยงกันแต่เพียงแค่ว่าเรื่องนั้นน่ะมันเป็นยุคของเราที่เราจำใจความได้แต่ว่าอันนี้คือย้อนกลับไปอีกในสมัยที่เรายังไม่เกิด
ใช่
นะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ครับผม
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณแจ็คนะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสาย นะ รอเรื่องต่อไปนะคุณแจ็คทักมา
ได้พี่ได้ผม
เหมือนเดิมแล้วก็อย่า เขาเรียกว่าอย่าหายไปนาน
อ๋อครับพี่
เออนะครับแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณแจ็ค
ได้ครับ ครับผมครับพี่เป็นเช่นกันครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับคุณแจ็ค
ครับสวัสดีครับครับ
ครับ